สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมในการ แก้ไขเครื่องตัดหญ้านะครับ เวลาที่เราตัดไปแล้วก็มัน มีอาการสั่นนะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างอ้วน DIY นะครับ ช่วยแก้ไขให้ว่าที่เราตัดไปนั้นมันสั่นอยู่ตรงไหนแล้วก็จะแก้ไขอย่างไรนะครับเดี๋ยวติดตามผมไปชมนะครับ
เข้าไปสั่นไหม
อ๋อ มันก็
สั่นนะสั่นแท้ๆบ่เหลือ
ฮะ สั่นบ่
ครับเนี่ย
เสร็จแล้วผมเร่งไปผมก็ว่ามันบ่สั่นหนึ่ง
ผมจะทำไม่ให้มันสั่น
ไม่ใช่มันสั่นก็โดยหา
มันมี
ยางมาลอง
ทุกอย่างเลย
ลูกยางมาลอง แล้วตรงแกน ที่เฟืองมันไม่มียางเลยอ๋อใส่ลูกยางเข้าไป ถ้าไม่ใส่มันจะสั่นนิดๆบ่
บางทีสั่นแห้งไปเหรอ
อ๋อ อันนี้เรา
มันก็เป็นบูทของมันอยู่แล้วนะพวกเนี้ย
มันเป็นบูทยาง
เป็นบูททุกอย่างอยู่ในก้านอยู่แล้วถ้าสั่นเนี่ยมันก็เป็นตัวนี้
อ๋อ
ในหลักการที่ซ่อมมานะ
ครับ
มันก็จะเป็นตัวนี้
อืม
ก็เอามาใส่มันก็หายเลย
อืม
นี่มันเป็น28
จะ อันนี้ มันก็ขาดน้ำด้วยนะ ตรงนี้มันก็ขาดเห็นป่ะอันนี้นี่ตรงโหนี่
นะครับ ห้องเจาะอันนั้นไหมพี่
มา
โอ้หลอกตัวล่างก็อยู่พอแห้งแล้วก็บีบข้างเดียวก็พอแล้ว
อ๋อ
น็อตเนี่ย
บูทยางค่อนข้างที่จะ เข้ายากสักหน่อยแต่ว่าถ้าเข้าก็แน่นนะครับ
นั่นเรามันจะไม่สะบัดด้วย
จะไม่สะบัด
มันบีบเนาะมันไม่กลมเนาะมันเข้ายาก
มันบีบ
มันก็แทงมาก่อน ตัดนิ่มมือเนี่ยถ้าเอาตัวนี้ใส่แล้ว
วิธี วิธีขยายรูให้มัน ออกมา
ให้มันกว้างขึ้นนะ
ให้มันกว้าง <laughs> ให้มันกว้างขึ้น ช่างอ้วน ทุบตีเคาะ แล้วใช้งานได้ ทีนี้จะเอาออกไม่ได้
ได้ครับ
โอ้เอาออกได้
ขยายรู
ขยายรูเอาบูทยางใส่เข้าไป ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ
ก็เขาดังมากเลยนะ
ช่างอ้วน DIY
เขาดังมากเลยเนี่ยนะ
<laughs> ก็มีอะไรให้ได้ดูได้ประโยชน์หลายอย่าง
ครับไม่ต้อง
อาจจะคุย
ช่วงนี้ช่วงโควิดถ้ามันออกข้างนอกไม่ค่อยได้
คุยสนุกสนานไปด้วยแล้วก็ได้ความรู้สาระไปด้วยนะครับอย่าไปคิดอะไรมาก ตอนนี้เราจะต้องทำรูให้มัน ที่จะเอาบูทยางใส่เข้าไปนะครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่ มันก็จะสั่นหน่อยว่างั้นต้องใส่นะ
มันจะเหมือนผีเข้าเนี่ย
ครับ ผีเข้า แล้วมันจะสั่นมันจะมีหลายขนาดบ่บูทยาง
ครับมีหลายขนาดครับแกนแต่ละแกนจะมี
อ๋อ อันนั้นมันใหญ่ไปแล้วก็เปลี่ยนเอาเล็กลง
ครับ ครับมันที่เขางานครับ
นะ เอา
อันนี้มัน รูในมันเล็กบัด
เล็ก ดูเล็ก
รูเล็กเราก็แต่งเข้าซะ ให้ง่ายขึ้น
อ๋อแล้วก็แต่งอันเก่า
ไม่อันใหม่นั่นแหละแต่ว่าเป็นอันก่อน เราแต่งปากให้มันแหลมๆเข้าไปสักหน่อยนึง
นี่ ก็แต่งเอา มันจะได้เข้าได้
เข้าง่าย เพราะว่าช่วงนี้ดูไว้นะครับช่วงโควิดเนี่ยมันออกไปข้างนอกยากลำบากหาช่างยาก เราซ่อมอยู่ที่บ้านเราดูไปด้วยซ่อมไปด้วยทำไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยครับ
ซ่อมไม่ได้ส่งมาที่นี่ได้ไหม
ซ่อมไม่ได้ก็เอามานี่ครับให้พี่นาเขาทำให้ เขาจะไปซ่อมที่สวนครับ
อันนี้เริ่มแล้ว มัน อ๋อ
สะเทียนมันจะไม่เสนียนถึงมือเราเลย
มันจะนิ่งเลยใช่ไหม
นิ่งเลย เหมือนกับไม่ตัดเลยเหมือนกับไม่ติดเครื่องเลยมันจะตืดตืดตืด
มันจะ ยิ่งแน่นยิ่งดี อ๋อ
สร้างนั้นสร้างแก้ว่าหายนะพวกกันเขายังเดามาหาผมนะ ใส่เข้าไปสองตัวจบเลย
บ่
ไม่บอกใคร
ใส่บูทยางนี่บ่
ครับ
โอ้สองตัวก็ยิ่งแน่นเลยเนาะ
โอ้ ครับยิ่งเลย
อันนี้มันแน่นมากก็ใช้ครีมล็อก ดึงออก
เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้นะ จับเครื่องไว้หน่อย ถ่ายไปด้วยจับไปด้วยเหมือนกับเป็นช่างเลยไหมนะถ่ายทูทับเบอร์ก็ด้วย
เป็นช่างนี่ต้องแรงดีอยู่เนาะ
ครับแรงดีสีไม่ตกครับ
แรงดี แต่พอถึงจะนอนก็หมดแรงแล้ว
โอ้ย
ทีนี้ก็
ประกอบนะครับ
เอาสอดใส่
เสบียกวะเนี่ย เป็นรถเสบียกวะ
เสร็จแล้ว อุ้ย ไม่เข้าได้ลึกจังบัดนะ
เป็นน้ำข้นครับ
เนอ
มันเป็นน้ำข้นใส่เยอะ
แต่ถ้าไม่ใส่ตัวนี้ มันก็ความแน่นหนามันก็ ไม่แน่นนะครับ
โอ้
เราก็เพิ่ม อันนี้ ไขควงชนิดพิเศษ
อย่าลืมผสมน้ำมัน2 ทีเด้อ นาย
ครับ
ร้อยตัดเลยสุดยอด
อันนี้ไม่ต้องใส่ น็อตตัวเมียเนาะ
ไม่ครับเพราะว่ามันมีเกลียวอยู่แล้ว
อ๋อนี่มันเป็นเกลียวอยู่แล้ว
เพราะว่าเราทำเกลียวอยู่แล้ว
แน่นแล้วอ๋อ
นั่นดีจัง เดี๋ยว ตัวปิดไอ้นี้ปิดไอ
ปิด
้ เอาก่อนนะ
ตัวปิดอันนี้
ปิดไอ้จระบี ดูจระบีแบบนี้
อ้าวมันไม่ได้ปิดบ่
ไม่มีร่วงหล่นหายอีกแล้ว
เออ ไม่รู้อ๋อเนี่ย ไม่รู้ปิดจระบี
ใช่ครับ
เวลาเราตัดไปนานๆนะครับก็อย่าลืมเปิดออกมาอัดจระบีเข้าไปหน่อย การถนอมเฟือง
อันนี้ก็หวานนะ
มันหวาน
หวานเอาเบอร์10ในตลาดนัดในลงตลาดนัดอยู่ที่เจ
ตะกี้
โอ้ยอยู่นี่แล้วแล่นอยู่นี่ลบไปลบมาอยู่
บ่
ครับไล่ตั้งแต่กุดปอง
ฮะ บ่ต้องย้ายแล้วเจ้านะ
กันมาอยู่ปักหลักอย่างที่ตั้งแต่แรก
โอ้ย
แล่นหน้าแล่นหลัง
เอาผู้ใดจะไปหูจัก
เออ
ถ้าบ่แม่นโควิดมานี่ บ่ได้มาจังซี่ซ้ำเขาบ่ให้เข้าตลาดนัดน้ำซ้ำเด้ช่วงนั้น
อ๋อ อันนี้เพราะโควิดก็เลยเฮ็ดให้เฮาได้อยู่
เพราะว่าเรามาในจุดที่ว่าเรามาลงตลาดนัดเราไม่ได้ว่าจะมาเปิดร้านตอนแรกก็เปิดอยู่บ้านกับ
แต่พอมาเปิดจังซี่ดีเลยบัดนี้
สอบมาคักแล้วเมื่อยแล้ว บัดนี้ก็เลยสวนกระแสซะ
สวนกระแส
ครับเตะสวนกลับเลยแล้ว
มาอยู่
ซุมอยู่ในตลาดนัด
สตีนเลยบ่
พวกอยู่ในตลาดนัดจงว่า โอ้ ตะวันสบายแล้ว สวนกระแสทันเนาะ
เออ
ครับ ช่างอ้วน DIY ก็ได้เปลี่ยน ได้ใส่ลูกยางเข้าไปนะครับ อยู่ในแกนเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะลองติดเครื่องแล้วก็ตัดหญ้าลองดูนะครับ ว่าอาการสั่นมันจะหายไปไหมนะครับ นี่ครับ ได้ทดลองดูแล้วนะครับ อาการสั่นก็หายไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้ อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ